สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้า วันนี้มาเจอกับน้องเพนนี่อีกแล้วค่ะ เออเพนนี่สวัสดีทุกคนหน่อยแล้วลูก สวัสดีค่ะเรียกสวัสดีค่ะ น้องเพนนี่คนสวยมาแล้วค่ะ วันนี้ใส่ชุดอะไรลูก วันนี้ใส่ชุดอะไรไหนดูสิ โอ้โห ใส่ชุดกระโปรง กระโปรงสีขาวเลยลูก ชุดกระโปรงสีขาว อืม ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานอ่ะเพนนี่ยิ้มหวานแล้วลูก ว้ายเอ๊ะตาแป๋วแหวว ตาแป๋วแหวว เพนนี่ตาแป๋วแหววค่ะ เอาทักทายท่านผู้ชมหน่อยเร็วทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพนนี่นะคะ มาอัปเดตค่ะ ยาย ว้ายคุณนะเบิ่งสูตรเพิ่นเว้ยพุ่น เว้ยสูตรเพิ่นนะ สูตรเพิ่นนะใส่มึงดูเนี่ยพระอม ไหนแม่ขอเช็ดปากหน่อยสิ อืม โอ้โห ชุดสวยเลยเออเออเลยเออเลยเออเออ เออเออคุณนะ วันนี้เพนนี่สวยไหมคะวันนี้ เออวันนี้สวยจังเลย วันนี้น้องเพนนี่สวยจังเลยค่ะ โอ้โหดูชุดสิ โอ้โห ดูชุดเธอสิ โอ้โห โอ้ อืม ชุดสวยจังเลย ชุดสวย มาทักทายทุกคนนะคะ อืม เอาเป็นนี่ Brenny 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 This is Brenny อืออือนะลูกอือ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  เอาเป็นนี่คนสวยเหรอลูกเอาเป็นนี่คนสวยค่ะ เอาเป็นนี่คนสวย พุ่นนะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ น้องเพนนี่มาทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ว้ายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเลยบอกท่านผู้ชมแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ว้าย ว้ายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วลูก เอาบ๊ายบาย บ๊ายบาย